เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมมีพ่อมดอยู่ใน map เก้าสิบเก้าคืนในป่า เขากำลังทำอะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่ากำลังปรุงยาพิษ เน่เขากำลังใส่วัตถุดิบลงไปเลยทุกคน ว้าวเอากระเป๋าร่วงลงไปอีกชิบหายแล้ว ใส่อะไรลงไปมั่วไปหมดอะไรเนี่ย คราวนี้ทำอะไรคะ คุณน้าเอาคนไปค่ะ คนไป ยาพิษจะเกิดขึ้นแล้วเอาชิบหายแล้วไม้ร่วงเอาคนร่วงไปด้วยเลยคราวนี้ อุ้ยทำไมภาพสั่นเกิดอะไรขึ้น มันจะกลายเป็นอะไรไม่เนี่ยมันตกลงไปในหม้อทุกคนฟุบเอ้า ใครเป็นกบ นี่หรือเปล่า จะเป็นเจ้าชายกบใน map เก้าสิบเก้าคืนในป่าไม่ใช่ เพราะอัปเดตใหม่ครั้งนี้เป็นการปรุงยานั่นเอง และแน่นอนนะคะว่าเมื่อคืนตอนเวลาเที่ยงคืนเนี่ย map เก้าสิบเก้าคืนในป่าได้ทำการอัปเดตค่ะ แล้วมีคลาสใหม่เข้ามานั่นก็คือคลาสแม่มดนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งจะต้องใช้ทั้งหมด เก้าร้อย ลูกอมนะคะในการแลก ซึ่งคลาสแม่มดบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ เพราะเราจะมีขวดยาพิษเนี่ยไว้ปาทำ damage ไว้กับผู้อื่นนะคะ แล้วเราสามารถเดี๋ยว heal เพื่อน heal หมู่หรือ heal ตัวเองได้ด้วย และต่อให้อีเวนต์นี้จะหมดไปคลาสแม่มดอันนี้ก็จะไม่หายไปเช่นกัน และแน่นอนนะคะ นอกจากการอัปเดตนะคะคลาสใหม่มาเนี่ยยังมีของตกแต่งชิ้นอื่นที่เข้ามาด้วยนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ที่เป็นกระดูกเป็นรั้วนะคะ หรือเป็นประตูซุ้มนั่นเอง และที่แน่นอนที่เข้ามาใหม่นั่นก็คือกระต่ายที่เป็นซอมบี้แล้วก็หมาป่าที่เป็นซอมบี้นั่นเองค่ะบอกเลยว่าน่ารักมากๆ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยราคาถูกกว่าหมาโครงกระดูกด้วยนั่นเอง และที่น้องเลื่อนลงมานะคะน้องๆเจอเจอกับไฟทั้งหมด สาม สีนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกใช้ได้ในการแลกสิบลูกอมนั่นเอง อันแรกเนี่ยจะเป็นเอเลี่ยนนะคะ อันที่สองเนี่ยจะเป็นกบ อันที่สามเนี่ยจะเป็นอุกกาบาตหากน้องๆอยากให้มีปรากฏการณ์ไหนเกิดขึ้นนะคะ ภายใน map ของน้องๆที่น้องเล่นตานี้เนี่ยน้องๆก็เอาไฟเนี่ยไปใส่นั่นเอง และเมื่อเราเข้า map มาแล้วเนี่ยน้องจะเห็นว่ามันจะมีหม้อนะคะกับโต๊ะ craft เนี่ยวางอยู่ในค่ายของเราเลยบอก
ถ้าใครกำลังมองหาไก่เพชรสุดคุ้มไว้จัดคลาสอาชีพเท่ๆใน เก้าสิบเก้า คืนในป่า พร้อมรับกด game pass ต้องดีที่ช็อปเลย
บอกเลยว่าน้องๆเนี่ยสามารถดูได้นะคะ ว่าเราจะต้องใส่วัตถุดิบอะไรลงไปบ้าง บอกเลยว่าหากไม่รู้ว่าเฮ้ยอันที่แป้งชมวงเนี่ยมันคืออะไรนะน้องๆสามารถไปเปิดหนังสือนะคะ ที่อยู่บนโต๊ะได้นั่นเองเขาก็จะบอกว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องหาจากอะไรบ้าง เช่นอันแรกนะคะที่เป็นหยาดน้ำค้างเนี่ยต้องหาใกล้ๆแถวบ่อน้ำอันที่สองที่เป็น moonflower เนี่ยต้องหาในเฉพาะเวลาตอนกลางคืนหรือปลูกในตอนกลางคืนเท่านั้น ส่วนที่สามที่เป็นรูปตาเนี่ยน้องๆจะต้องไปหาใกล้ๆแถวที่มันมีไฟนั่นเองนะคะ และอีดอกสีส้มๆเนี่ยน้องๆมันจะหาได้จากชั้นใต้ดินหรือถ้ำที่น้องๆไปช่วยเด็กนั่นเองค่ะ ซึ่งอันสุดท้ายนะคะจะเป็นสีฟ้าคือต้นแมนเดรกนะคะน้องๆจะหาได้รอบๆบ้านที่เราไปเคาะประตู trick or treat นั่นเองค่ะ และแน่นอนในการที่น้องจะมีดอกไม้พวกนี้นะคะ ในการมาใส่หม้อปรุงเนี่ยน้องๆจะต้องมาที่บ้าน fairy แล้วทำการแลกซื้อนะคะ โดยการที่น้องได้เก็บดอกไม้ภายใน map นะคะมันแลกนั่นเองอย่างกล่องนี้เนี่ยใช้ดอกไม้ทั้งหมด สิบ ดอกน้องๆก็ต้องไปตาม map นะคะ เพื่อทำการหาดอกไม้ทั้งหมด สิบ ดอกเนี่ยมาเก็บไว้ในตัว แล้วให้น้องๆไปทำการแลกสามารถกดที่ดอกไม้ได้เลยนะคะทำการเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆจริงๆจะเก็บมากกว่า สิบ ดอกก็ได้นะคะเพราะว่าสมมุติถ้าเราซื้ออันนี้ไปแล้วกล่องอื่นเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเหมือนกันนั่นเองค่ะ เมื่อเก็บดอกไม้แล้วให้น้องๆเนี่ยมากดซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยมันจะบอกสถานที่อยู่ว่า มันจะขึ้นตรงไหนนั่นเองนะคะอย่างตรงนี้เนี่ยขึ้นในถ้ำที่เราไปช่วยเด็กนั่นเอง ซึ่งต่อไปนะคะ เราก็หาซื้ออีกอันนึงได้เลยน้องๆจะเห็นว่ามันเป็นรูปลูกตาใช่ไหมแล้วน้องก็จะเห็นว่ามันเนี่ยจะไปขึ้นตรงไหน มันก็จะบอกใบ้น้องๆอยู่นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าหาไม่ยาก ซึ่งเราต้องทำการนะคะ มาซื้อเมล็ดก่อนนะคะน้องๆเพื่อทำการปลูกนะคะ ไม่งั้นเนี่ยน้องๆเดินหาให้ตายยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะคะฉะนั้นเราต้องเอาเมล็ดมาปลูกก่อนนั่นเองอย่างดอกไม้ที่แป้งชมซื้อไปตอนแรกเนี่ยมันจะขึ้นแค่ตอนกลางคืน ฉะนั้นน้องๆสามารถเก็บได้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้น เพราะมันจะบานแค่เวลานี้กลางวันมันจะหุบนั่นเองค่ะน้องๆนะคะก็เอามาวางนะคะ หรือเอาไปใส่หม้อได้เลย อย่างตอนนี้พี่แป้งชมจะเอาไปใส่หม้อแล้วมันก็จะขึ้นติ๊กถูกจากนั้นก็เอาสเต็กใส่ แล้วก็เอาน่องเนี่ยใส่เข้าไป มันจะให้ candy เรามาเยอะกว่าที่เรานะคะ ไปทีเอาทีตามบ้านอีกนะคะจากนั้นเนี่ยน้ำยามันก็จะเด้งขึ้นมาให้น้องๆเนี่ยกดรับนะคะ
โอ้ ทำไมเยอะจังเลย อุ้ย เลิศ
น้ำยาที่อยู่ในหม้อนั่นเองค่ะบอกเลยว่าของดีนะคะน้องๆมันจะสุ่มเหมือนกันว่าน้ำยาของน้องๆเนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้าง
มาเก็บ candy ก่อน ต่อไปอะไรอ่ะ
อย่างตอนแรกนะพี่แป้งชมเนี่ยซื้อนะคะ กล่องเมล็ดพันธุ์ที่เป็นรูปลูกตาที่เป็นดอกไม้แบบนี้นะคะน้องๆจะเห็นว่ามันใบ้บอกอยู่แล้วว่ามันขึ้นทางไหนนะคะซึ่งตอนนี้พี่แป้งชมยังเก็บไม่ได้ก็แอบงงเหมือนกันว่าทำไมเก็บไม่ได้นะคะ และตอนนี้นะคะเราจะมาช่วยเด็กก่อนเพราะว่ามันมีดอกไม้นะที่เราตามหาได้อยู่ในถ้ำเหมือนที่แป้งชมบอกตอนแรกเลย
โอ้
ที่เป็นดอกสีส้มๆนั่นเองแต่ตอนนี้ถอทำการนะคะคิวหมาป่าก่อน
Moonflower ก็เกิดอยู่ตรงนี้นี่
โอ้ยนี่ไงเรา drop กุญแจมาแล้วเรียบร้อย เราก็จะเอากุญแจไปเปิดนั่นเอง พอเราเปิดปั๊บเนี่ยน้องจะเห็นว่านี่ไงมีดอกไม้ให้เราเก็บ แต่หากเราเก็บไปแล้วนะคะ หมดทุกต้นทุกดอกแล้วแบบนี้เราต้องทำการปลูกใหม่นะคะน้องๆมันจะหายไปนะคะอุ้ยทุกคนเห็นไหมว่ามี ยู เอฟ โอ เกิดขึ้นในแบบของพี่แป้งชมพี่แป้งชมเอาไฟ ยู เอฟ โอ มาใส่นั่นเองเน่ไหนดูซิว่ามีอะไรให้เราเก็บบ้าง ซึ่งยานตรงนี้นะคะน้องๆมีนี่ด้วยอุ้ยบูปินเน่เน่เน่ดูมันยิงดูมันยิงเน่ดูซิว่าในนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างว้ายมีดาบเลเซอร์ก็เลิศเลยล่ะนี่เราจะมีดาบเลเซอร์แล้วจริงๆดาบเลเซอร์โคตรกากเลยอย่าไปหาตันหาเก็บนะหาปืนไซบอร์กดีกว่า ตอนนี้นะคะ เราจะผลิตน้ำยาอันใหม่แล้วก็เก็บนงเก็บน่องนะคะ แล้วก็ดอกไม้สีส้มที่แป้งชมไปเก็บมาเมื่อกี้นะคะทำการหยอดใส่ลงไปในหม้อเลยจ้าอย่าลืมขากระต่ายด้วยนี่ไงทำการหยอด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 ลงไปเน่อู้แอบใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยหลังๆเนี่ยอู้ลูกอมกระจายเต็มเลยนี่เราเก็บยาพิษก่อนนี่พอพี่แป้งชมนะคะ ได้ขวดยาพิษมาแล้วจะทำการโยนใส่เพื่อนเน่ ฮะ หลอดอะไรหลอดอาหารไม่ลดเหรอ เอ้ยลดนะ ขวดสีเขียวเนี่ยจะเป็นของดีนะคะน้องๆขวดสีม่วงเนี่ยจะเลวร้ายหน่อยก็ลองไปสุ่มดูว่าตัวเองเนี่ยกวนนะคะ น้ำยาเราได้สีอะไร แล้วตอนนี้นะคะพี่แป้งชมมาข้างๆบ้านทีเอาทีจะได้ต้นแมนดริกมานะคะ กลางคืนเนี่ยแนะนำให้ลองฉายไฟฉายดูแล้วเก็บแบบพี่แป้งชมนะมันสามารถเก็บดอกไม้นะคะที่เป็นรูปลูกตาได้ อีนกคู่อย่าเพิ่งโยงได้ไหมเดี๋ยวคนเก็บดอกไม้อยู่ใจเย็นใจเย็นเออขอเก็บดอกไม้ก่อนเดี๋ยวเราจะทำการไปปรุงยากันอีกสักหนึ่งรอบนะทุกคน นี่เราได้ต้นดวงตามาแล้วพี่แป้งขอเรียกต้นอีดวงตาแล้วกันนะใส่สองอันแบบนี้จากนั้นเราก็ใส่ถ่านอีกหนึ่งอันนี่แล้วก็ใส่น่องอีกสองอันดูสิพี่แป้งชมจะได้น้ำยาสีอะไรมาแท้ๆสีม่วงว่ะเฮ้ยต้องมารู้แล้วเนี่ยว่าสีม่วงเนี่ยจะเป็นยังไงนี่แล้วเราก็ใส่วัตถุดิบไปอีกเฮ้ยทำไมมันได้ซ้ำอีกแล้ววะ นี่เก็บลูกอมให้หมดด้วยนะทุกคนเดี๋ยวมันจะไม่เข้าตัวเด้อเนน้องจะเห็นว่าแป้งชมเนี่ยปลูกทุกอย่างนะคะสำเร็จเรียบร้อยจะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้นั่นเองเนแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่แป้งชมยังไม่ได้เก็บนี่หว่าก็คือน้ำค้างที่มันจะอยู่ข้างๆบ่อน้ำนะคะน้องๆเมื่อเราทำการปลูกเนี่ยมันจะขึ้นอยู่แถวบ่อน้ำ
เป็นดอกไม้ที่น่ารักมากๆอีกหนึ่งดอก
รอบๆ map เลยน้องๆก็ลองเดินหาดูก็ได้นะคะ สมมุติถ้าหาไม่เจอแล้วก็ลองไปคุยกับบ้าน fairy ดูว่ามันมีปลูกใหม่หรือเปล่าอ่าเดี๋ยวเราจะโยนวัตถุดิบลงไปนี่องุ่นน้ำค้างแล้วก็ปลาสองตัวอุ้ยจะได้สีอะไรวะเนี่ยลุ้นลุ้นลุ้นได้สีม่วงอีกแล้วอะเหมือนน้ำยาเน่าอะทุกคนมันเป็นยาพิษโอ้ยเดี๋ยวลองปลาใส่เพื่อนที่นี่แน่อุ้ยอะไรอะอะไรอะเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมัน
เออ
control ขยับซ้ายขวาไม่ได้อะเอ้าทุกคนมันเดินเอง
การ control มันจะ
ทำไมมันเดินเองแบบเนี้ยอุ้ยนี่ใช่เลยมันจะ control ตัวเองไม่ได้ทุกคนระวังนะอ่าจากนั้นเราจะใส่ลงไปอีกเน่ดูซิว่าจะได้อะไรน้ำยาสีอะไร
กับหัวกับหาง จะ โอ้โห เพิ่มอีกหนึ่งอัน
สีม่วงอีกแล้วเหรออุ้ยสีเขียวว่ะอ่าไหนโยนลงไปพี่แป้งชมได้เหรียญทองว่ะของเพื่อนนี่น่าจะได้ฮิวซึ่งมันได้ไม่เหมือนกันด้วยนะทุกคน
เลือดฟื้นฟู
อู้ดีดีดีไหนลองโยนอีกเอาอีกเอาอีกเอาอีกไหนดูซิได้น้ำยาอะไรไหนดูซิเฮ้ยสีอะไรวะเนี่ยสีเขียวไหนโยนปึ้งอะไรอะ แป้งชมได้อะไรอะอู้อันนี้คืออะไร สีอะไรอีกแล้วเนี่ยสีเขียวเหรออู้สีเขียวเนี่ยลองลองลองโยนดิลองโยน แท้ นี่เดี๋ยวกดดูได้ด้วยนะคะทุกคนว่าเราได้ buff อะไรมานะสามารถกดดูได้ข้างบนตรงนี้นะพี่แป้งชมได้แบบฮิวมาฮิวเลือดนั่นเองนะคะอาจจะค่อยๆขึ้นหรือเต็มหลอดไปเลยก็ได้แน่ดูซิพี่แป้งชมได้อะไรน้องปลาไหมพี่โอ้พี่แป้งหยุดการหิวแป๊บหนึ่งหรือไม่หิวนั่นเองนะคะเฮ้ยมันก็เลิศเหมือนกันนะเนี่ยไหนดูซิลองว่ายน้ำเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราลงไปในหม้อหม้อมันร้อนปะทุกคนเลือดลดนะเนี่ยเอาดีสีเดียวกับพี่เลยไหนดูซิเรามีน้ำยาสีม่วงนี่เป็นรูปอะไรอะเฮ้ยรูปเป็นปีกโอ้โห
ฉันได้คะแนน เยอะเลย เฮ้ยสีน้ำสีเดียวกับมะม่วงเลย สีฟักทอง
ใส่ฟักกากฟักทองมาให้กันเลยล่ะเฮ้ยเพื่อนก็โดน damage เหมือนเรานะเนี่ยน้ำยาม่วงเนี่ยเป็นน้ำยายาพิษจริงๆทุกคนแต่ถ้าสีเขียวก็จะดีหน่อยพวกฮิวเลือดนะคะหรือการคุมหิวนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับการอัปเดตครั้งนี้พี่แป้งชมว่าน่าสนุกนะมีน้องๆคนไหนนะคะเล่นคลาสอะไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ